สวัสดีครับกำลังอยู่กับช่อง YouTube ต.ต๊ะ ดั้มซิ่งครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาให้เสร็จตั้งแต่เมื่อวานครับไม่ได้ออกนะครับ เข้าบ้านนะครับ ก็ออกมาตอน8 โมงเอ้ย7 โมงกับ8 โมงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงตาพระยานะครับที่ลงเขานะครับ เขาช่องตะโกนะครับ ถึงเขาช่องตะโกเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็พามาลงเขานะครับ ตอนดูตอนกลางวันบ้างครับ ดูแต่ตอนกลางคืนครับ มวยซื้อ ได้เฟสไปซื้อลูกชิ้นครับ เด็กชายเฟส เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถก่อนนะครับ ขออนุญาตวางกล้องแป๊บเดียวนะครับ เด็กชายเฟสเดินมาแล้วอยากมารถด้วยครับ ก็เดี๋ยวลงเขานะครับ
ไม่มีน้ำขายเลยแม่
ฮะ
ไม่มีน้ำขาย
ไม่มีโคกมันน้อยเลย
มีแต่น้ำเปล่า
อ๋อ
พี่ตาถ่ายอะไรพี่
ถ่าย YouTube เหรอ
ถ่าย
เดินทางกันต่อนะครับ แล้วลงเขากันครับ พักรถประมาณ10 นาทีนะครับเมื่อกี้ ก็เดินทางกันต่อครับ เจอกันแหลมฉบังครับ เดี๋ยวมาดูตำรวจตรงนี้จะหาเรื่องใช่ไหมครับ วันนี้ก็รถเงียบๆเลยนะครับ ก็วันนี้แสนดนตาเมื่อคืนก็ขึ้นมาก็ไม่ได้ ขึ้นมาตอนเย็นนะครับเสร็จประมาณเกือบทุ่มหนึ่งครับเมื่อเย็น ขึ้นไม้นะครับก็ ไม่ได้ออกมานะครับเนื่องจากแสนดนตานะครับก็ สังสรรค์กันหน่อยครับเมื่อคืนครับ ออกมาเช้าแล้ว ก็ได้ลงแล้วครับ ตอนนี้ลงเขาแล้ว โอ้พวงมาลัยตรงนี้สวย โอ้พวงมาลัยสวยเดี๋ยวซื้อพวงมาลัยใส่รถก่อน
นี่นะ
คู่อ่ะ ฮะ เอาโค้กกระป๋องหนึ่งนะพี่
อะไรครับ
โค้กกระป๋องหนึ่ง
ได้ครับ
เดี๋ยวกี่บาททั้งหมด
เอาพอกระป๋องเนาะ
ครับกระป๋องหนึ่ง
35ครับ
ครับ 10 บาทมัน ซื้อพวงมาลัยใส่รถก่อนนะครับ วันนี้วันพระใหญ่ครับ ไปเดินทางกันต่อครับ ได้พวงมาลัยแล้ว พวงมาลัยใหญ่ดีครับ อันนี้ก็ลงเขาแล้วนะครับ จากบ้านมาที่ลงจากปราสาทมาถึงที่เขาตะโกก็121กิโลนะครับผมจับกิโลมาจากบ้านนะครับจากปราสาทมานะครับ ก็ตอนนี้ก็ลงเกียร์ 4นะครับ ลงแรงไม่ได้ครับ ลงกลางวันลงแรงไม่ได้นะครับมันร้อนครับ ถ้าตอนกลางคืนไม่มีรถก็ลงได้ครับลงแรงได้ ก็ดูนะครับรถก็เยอะๆนะครับขามาขากลับขา เข้ากรุงเทพยังไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ ลงเขานะครับใช้เกียร์ต่ำนะครับอย่าใช้เกียร์สูงนะครับ เอาไม่อยู่ครับ
แรงเกิน
แรงเกิน ลงเขายาว3 กิโลนะครับเขานี้ครับเขาลูกนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เกียร์4ลงนะครับตอนนี้ เบาๆลูกพี่อย่าเอามาอยู่ วันนั้นถ่ายตอนกลางคืนนะวันนี้ตอนกลางวันครับให้ดูเขานะ ก็จะสูงๆหน่อยครับ ไม่มีรถแบบนี้ลงสบายนะครับแบบ ไม่ต้องเบรกเท่าไหร่ครับ ถ้ารถเยอะเบรกโอ้ลมก็ปั่นช้านะครับ ตายายครับ รถเรก่อนครับให้ลูกหลานเดินทางอย่างปลอดภัยครับ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
เดินทางอย่างปลอดภัยทุกเส้นทุกสายทุกคนนะครับวันนี้ถ้าใครเดินทางครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้เกียร์6นะครับลงครับ ตอนนี้มันคือมันช่วงปล่อยนะครับตรงนี้ช่วงปล่อยแบบมันก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับ เกียร์6นะครับ พ้นโค้ง2โค้งนี่ก็เกียร์4เหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับดูฝั่งขวาครับสูงมากครับมีแต่รอยรถลงนะครับ นี่ก็พ้นโค้งนี้ไปก็เกียร์4เหมือนเดิมนะครับเรื่องไอ้มันลงแรงกว่าเก่านะครับ เหลืออีก2 กิโลนะครับลงเขาครับ ก็ใส่เกียร์4ก่อนนะครับเกียร์5ก่อนก็ได้ครับรถไอ้ ไม่มีรถอย่างนี้ก็ปล่อย5ไปเลยก็ได้ครับ ปล่อยไม่ใช่ว่าปล่อยไปเลยนะครับกระเบรกต้องกระเบรกช่วยด้วยนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยมีรถนะครับก็เราก็ ลงเร็วหน่อยนะครับ ตายายครับศาลตายายครับ ไอ้จุดลึกสุดคือโค้งสุดท้ายไอ้โค้งนี้นะครับก่อนโค้งสุดท้ายนะครับ นี่นะครับโค้งนี้นะครับดูเห็นไหมครับ ส่วนมากรถจะตกก็ตกตรงนี้นะครับไอ้มันเหมือนกับบางทีก็เบรกถ้าไอ้ ลมรั่วบ้างลมหมดบ้างแล้วก็บางทีก็ เบรกแตกบ้างนะครับ หลายอย่างครับลงรถลงเขากับรถบรรทุกหนักครับ ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะครับก็ เกียร์สีนะครับ ลงเร็วนะครับวันนี้ใช้เวลาลงแค่ไม่กี่นาทีนะครับ โอ้ ลืมจุดบุหรี่ให้ตายายนะ อ๋อลืมจุดบุหรี่ให้ พี่นี้นะ เวลาเดินทางอย่างปลอดภัยครับ
ตั้มกิน
กินก่อนนะกินนะ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ น้ำจิ้มเขาไม่โคตรเค็มอ่ะ
เที่ยวหน้าแล้วกันครับ ก็ลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ ชาวบ้านก็ไปวัดไปวากันเต็มเลยครับขี่ตามถนนครับออกมาแล้วนะครับจากวัดครับ วันนี้ไม่ค่อยมีรถครับสบายหน่อยครับ วันอาทิตย์ไม่แน่นะครับแต่ออกวันอาทิตย์ก็ไม่แน่นะครับคนเขากลับบ้านกันหมดนะครับ ไม่แน่ก็วันอาทิตย์กับคืนนี้นะครับคนกลับบ้านนะครับ คนก็มาโดนตาโดนใยนะครับ หยุดยังดิ
ไม่เหรอในน้ำจิ้มอ่ะ
จิ้มกันด้วยอ่ะ ไร
เขาจะได้กินไง ขอโทษคุยกัน
แม่ค้ามวยแต่ความนะครับโทษ ขอเสร็จเรียบร้อยครับ หนทางอีกยาวไกลนะครับและอีก300กว่าโลนะครับถึงที่ลงครับ มันไปถึงที่ลงก็จากปราสาทมาก็450โลนะถึงที่แหลมฉบังครับ ถึงที่ลงเลย5เบอร์นะครับ450โล อากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ